เพราะพระอาจารย์จะนั่งทำงานถึงเที่ยงคืนครับ ถ้าพระอาจารย์ไปนอนที่อื่นน่ะอุปกรณ์พระอาจารย์อยู่ตรงนั้นน่ะอาจารย์จะเอาไปยังไง
ไปไปย้ายมาลำบาก
มันไม่ได้เพราะคอมพระอาจารย์เอามาหมดเลยคอมพระอาจารย์ ตัวละสี่หมื่นห้าหมื่นอยู่ในนั้นน่ะ พระอาจารย์ไม่ใช้คอมกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกอาจารย์ไม่ใช้ คอมกากากก็ไม่ใช้ ฮะ
ดึกมาเขาจะอยู่คนเดียว
ฮะ
มีอยู่อยู่คนเดียวในตึกไม่มีใคร
ครับไม่มีครับ
มี มีแต่ลุงรปภคนเดียว
มีโยมผุดผ่อง ที่นอนที่นี่ก็ยังมีโยมผุดผ่องยาม ลุงโม่คือชื่อลุงโม่แล้วก็โยมผุดผ่องกับพระอาจารย์พระอาจารย์เนี่ยพอมืดปุ๊บหกโมงพระอาจารย์จะล็อกห้องเพราะมันไม่รู้ว่าใครไปใครมาหกโมงปุ๊บมืดปุ๊บล็อกปิดประตูหน้าต่างหมดยุงมันมา แล้วพระอาจารย์ก็พระอาจารย์ไม่ร้อนพระอาจารย์ผอมอาจารย์ไม่ร้อนอาจารย์ก็เปิดพัดลมแอร์อาจารย์ไม่เปิดอยู่คนเดียวอาจารย์ไม่เปิดอาจารย์ก็นั่งทำงานเพราะคอมพิวเตอร์เนี่ยพระอาจารย์ไม่เคยเปิดตัวเดียวพระอาจารย์ต้องเปิด สามสี่ ตัว นะเปิดเทียบฟังไปด้วยดูข่าวไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยครับถึงเที่ยงคืนไม่ต้องจะนอนพอถึงนอนเวลานอนก็กางมุ้งนอนมุ้งครอบนะครับนอนตีห้าก็ตื่นครับได้งานมาที่ได้งานเยอะถ้าไม่ทำอย่างนี้อย่าว่าแต่เรื่องค้นคว้าเลยอย่าว่าแต่เรื่องอื่นเลยแม้กระทั่งออกแบบเว็บไซต์มันก็ไม่เดินหน้าครับ ที่เว็บไซต์พระอาจารย์มันเดินหน้ามันมีนู่นมีนู่นตลอดพระอาจารย์ แลกมาด้วย อดหลับอดนอนครับถ้าไม่ทำอย่างนั้นไม่มีได้ครับ เพราะว่าเราทำเองไงเราไม่ได้ไปให้คนอื่นทำ เราทำเองเราก็ต้องเหนื่อย มันแต่ก็จะได้งานมาอ่ะบริบทคืออะไร บริบทคือ context คนไหนจะไปกรุงเทพไปพักก็นิมนต์แต่บอกล่วงหน้านะผมจะได้ให้ลูกศิษย์ เตรียมที่พักให้มีห้องพักห้องพักก็คือห้องเรียนที่ผมเคยใช้ตอนผมสอนหนังสือ
วัดไหนนะครับ
วัดวรจันยาวาสเจริญกรุงเจ็ดสิบสองครับ
วัดจันยาวาสจำง่ายๆ
เรียกภาษาชาวบ้านเรียกว่าวัดจันยาวาสอยู่ติดแม่น้ำอากาศดีแต่เป็นวัดเล็กๆครับ วัดเล็กๆเป็นวัดแบบในชุมชนวัดแบบเมื่อก่อนนี้
เป็น
เป็นวัดแบบ
บางคอแหลมเนี่ย
แบบนอกๆเมือง
บางคอแหลม
ใช่ผมไปตั้งแต่ยังไม่มีเขตบางคอแหลม สมัยนั้นเรียกว่ายานาวาหมดแล้วก็เพิ่งมาแยกเป็นบางคอแหลมทีหลัง ติดแม่น้ำวัดจุดติดแม่น้ำจะแบบป่าเยอะที่วัดป่าเยอะ ริมน้ำน่ะเลี้ยงป่าไว้เยอะป่าธรรมชาตินะป่าสวายเต็มครับอ่ะ บรรทัดแรกเรียบร้อยนะบริบทคือ context you go to China you need to know Chinese con uh, context ต้องรู้จากบริบทของจีนไปเวียดนามต้องรู้ บริบทของคนเวียดนามภาษาวัฒนธรรมความเชื่อประเพณีต้องรู้ context เขา context คือ บริบทครับ บริบทนี้มันรวมหมดเลย ถ้าถ้าสิ่งแวดล้อมก็จะเป็นอีกคำหนึ่งคือ environment environment แปลว่าสิ่งแวดล้อมเน้น ธรรมชาติแต่ถ้า context เน้นเน้นทุกอย่างครับเน้นทั้งความเชื่อคนภาษาภาษา ไปปุ๊บรู้ไหมอาจารย์ไปเวียดนามวันแรกสิ่งที่เขาทำกับพระอาจารย์คืออะไร พระโตโน่ที่เคยมาหาพระอาจารย์ที่พระเวียดนาม
ที่อยู่อเมริกา
ไอ้ เขาพาพระอาจารย์ไปฉันข้าวเลย ทุ่มหนึ่ง
อาจารย์ฉันไหมครับ
พระอาจารย์ต้องรู้จักบริบทของเขาครับ
ไป อาจารย์ดอก
ครับ
คอยเขา
แล้วไปฉันก็คนก็ไม่ได้แตกตื่นอะไรก็เรื่องปกติ เขาก็ให้ขึ้นไปชั้นสองไปฉัน อะไรเผือเลยนะเฝือ
เผลอเผลอ
เผอเผอของเวียดนามอ่ะ ผมก็พอพอปกติก็ไม่ค่อยได้กินข้าวเย็นนะพอได้กินแล้วมันอร่อยมากเลย ก็ไปครับเขาให้บอกว่าพระอาจารย์ไปฉันข้าวนะพูดภาษาอังกฤษไปท่านต้องไปท่านเหนื่อย ผมก็ไป แต่ที่เรา
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ
ไปเนี่ย เอ้า รู้จักการต้อนรับเขาไหม ท่านต้องเข้าใจท่านเคยไปเหนือไหม
ครับผมตอนนี้
ท่านเคยไปเหนือไหม
ไปครับ
อำเภอเวียงป่าเป้าอ่ะผมเคยไปงานศพ พอถึงเย็นปุ๊บโยมถือปิ่นโตมาส่งที่วัดถ้าไม่กินเขาจะหาว่าเรารังเกียจเขานั่นคือ บริบทของเขา
เขาจะเอาไข่ต้มมาให้ช่วงบ่าย
ครับ เขาไม่ได้ถือหายแล้วเราก็ต้องเข้าใจวินัยของเถรวาทเราท่านต้องเข้าไปศึกษาในพระไตรปิฎกวินัยปิฎก พุทธเจ้าบัญญัติวินัยข้อแรกนั้นพรรษาที่ยี่สิบนะครับวินัยข้อนี้ ก่อนหน้านั้นไม่มี ผมไปศึกษาดูว่า วินัยข้อนี้ที่ปาจิตตีวิการโภชนานะพุทธเจ้าบัญญัติตอน
ภาษายี่สิบ
พรรษาที่ยี่สิบผมก็ไปศึกษาเอ๊ะทำไมต้องศึกษาผมก็เลยเออเมื่อก่อนพระไปบิณฑบาตไม่เป็นเวลาปกติหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งและมันไม่มีไฟฟ้าพระเดินไปแล้วโยมก็ตกใจนึกว่าผีมาอะไรนี่เธอก็ล้างจงล้างจานเทลงไปก็ไปโดนพระ ใน ห้องครัวนะ ชาวบ้านเขาไม่รู้ว่าพระจะต้องกินเวลาเป็นเวลาชาวบ้านเดือดร้อนก็เลยไปร้องเรียนพระพุทธเจ้าว่า พระออกบิณฑบาตไม่เป็นเวลาพระพุทธเจ้าก็เลยเห็นชาวบ้านเดือดร้อนเพราะเขาเขาเตรียมอาหารไว้ไม่ตรงเวลาเขาไม่รู้เวลาไหนพระจะมาบิณฑบาตพระเจ้าก็เลยว่านั้นต่อไปนี้ หลังเที่ยงแล้วเราไม่ต้องกิน เพราะกินข้าวไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร ท่านรู้ไหมการกินข้าวเนี่ยไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร มีแต่ทำให้ร่างกายดี ใช่ไหม ยกเว้นฆ่าสัตว์นะไปเบียนเบียดเบียนเขาแต่กินข้าวแล้วไม่ได้ไปเบียนใครเลยนะกินแล้วก็ พระเจ้าเคยบอกไว้ว่ากินข้าวเย็นแล้วมีโทษเคยบอกไหม มีโทษไหม กินแล้วทำให้อ้วนกินแล้วมีโรคภัยกินมะลงมะเร็งมีไหมท่านเจอเจอไหมว่ากินข้าวเย็นแล้วมีโทษแต่อย่างอื่นบอกไว้เลยฆ่าสัตว์มีโทษอะไรลักทรัพย์มีโทษอะไรพูดปดมีโทษอะไร ศีลห้าข้อนั้นบอกโทษไว้หมดเลย ฮะ แต่พอหลังจากศีลห้าแล้วอ่ะ ไม่ได้บอกโทษไว้ ศีลข้อหกข้อเจ็ดไม่ได้บอกครับแต่ ห้ามไว้เพราะบริบทด้านสังคมในยุคนั้นเข้าใจไหมครับ มันก็โกนคิ้วในวินัยก็ไม่มีแต่พระไทยก็ยังเสือกโกนเห็นไหม เราใช้คำว่าเสือกกันแล้วกันถ้าก็ต้องรู้ว่าทำไม เขาให้โกนหนวดกับเขาเท่านั้นกับผมหนวดเขาแต่คิ้วไม่ได้เกี่ยวเลยแต่เราก็โกนกันตอบได้ไหม เราเจอพระเวียดนามมาเจอพระอินเดียพระศรีลังกาพระพม่ามาก็ไม่โกนคิ้ว อ้าวแล้วตอบได้ไหมล่ะ
ไทยก็บอกว่าสมัยสงครามกรุงศรีอยุธยา
ถูกต้องกับผมไม่ได้เป็นคนเล่าผมก็อ่านประวัติมา เพราะว่าทหารพม่าปลอมตัวเป็นพระเข้ามาคนพม่ากับคนไทยมันหน้าตาเหมือนกันปลอมเข้ามาสืบราชการรับปลอมเป็นพระ
ยุคนี้ก็มีนะจ๊ะ
ฮะ
ล่าสุด
อ่ะปลอมเป็นพระเข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เอาปั่นป่วนหมดเลยกรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยานี่มีปราการปกป้องได้รอบด้านเลยแต่ว่าปลอมเป็นพระเข้ามาเป็นพระเขาเขาเคารพพระใช่ไหมก็ไม่สงสัย จนจับได้ทีหลัง ก็เลยสั่งให้พระสยามยุคนั้น ให้โกนคิ้ว จะได้รู้ได้ว่าเป็นพระไทยหรือพระพม่าจับได้แล้วครับทีนี้ เพราะเหตุผลด้านการเมืองแท้ๆเราก็ต้องโกนมาตั้งแต่บัดนั้น เพราะคิ้วเนี่ยมันป้องกันให้ไม่ให้ขี้ฝุ่นมันเข้าตา ขี้ฝุ่นหล่นลงตัวนี้มันจะสไลด์เลื่อนลงมานี่มันก็จะโดนคิ้วครับมันก็จะฉลับออก อันนี้มันออกมา มันถึงมีขนตามีคิ้วด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้มันเข้าตา
มันมีประเรียนเก้าโต้แย้งเรื่องนี้อยู่อาจารย์
ครับ
มหาอะไรนะที่จะสอนวินัยนะ
ชื่ออะไร
ไฟฟ้ามันดำใส่แว่นผมลืมชื่อแก
วัดบอกบอกวัดมาบอกวัดมา
ผมฟังประจำอยู่ อืมยังที่เราออกเฟซบุ๊กประจำ
ผมรู้ อ่า
มหาอย่างนี้
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับที่ผมพูดเนี่ยมันเดี๋ยวภาษาอังกฤษจะไม่ได้เรียนนะเนี่ยเดี๋ยวพูดหน่อยก็ได้ คือผมเรียนประโยคเก้ามา ผมสอบสองครั้งผมไม่ได้ผมก็หยุดประโยคแปดผมก็ได้มาแล้ว
ใช้ในแล้วมาก็
ไม่ได้หมายความว่าจบประโยคเก้าได้รู้ทุกเรื่องนะครับประโยคจบประโยคเก้ามาเนี่ยได้แค่ภาษาภาษาบาลีแต่เรื่องความเข้าใจไปลึกซึ้งเนี่ย ไม่ได้ลึกซึ้งนะครับ ผมก็เรียนประโยคเก้ามาแต่ผมสอบสองครั้งไม่ผ่านแล้วผมพอเลย
เออมหาภาคภูมิ
ฮะ
มหาภาคภูมิ
ไม่เวลาเขาย้อนเขาแย้งอะไรก็แล้วแต่ครับ ท่านฟังเขาก่อน ว่าที่เขาย้อนหรือเขาแย้งหรือเขาแสดงความคิดเห็นเนี่ย ความคิดเห็นหรือเหตุผลที่เขาเอามายกมา อธิบายเนี่ย มันโอเคไหมแต่ผมยังไม่ได้ฟังนะ พูดถึงเรื่องคิ้วอ่ะ
ครับ
คิ้วอย่างเดียวเลยนะ
เขาจะพูดว่า
อ่า
พระไทยเราก็จะอ้างสมัยกรุงศรีนี่แหละ
ไม่ได้อ้างมันเป็นประวัติศาสตร์
นั่นเลยเขาพูดถึงนะพระอาจารย์ของผมก็เลย
ผมเอ้ย ผมว่าบางทีอะ เวลาจะให้ความรู้กับคนอื่นอ่ะมันต้องให้ความรู้
แล้วเขาก็ไว้คิ้วด้วยนะพระอาจารย์ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ความคิดเห็น แบบผมเนี่ยผมให้ความรู้ความรู้คือมาจากเหตุการณ์นี้นะ แต่บางพระบางรูปไม่ได้ให้ความรู้แต่ให้ความคิดเห็น ความคิดเห็นก็คือแล้วแต่เขาจะคิดอ่ะ ใช่ไหม เข้าใจไหม มันมาที่มามันเป็นอย่างเงี้ย งั้นท่านต้องรู้ให้เข้าใจเหมือนกับนะ ทำไมพระกินเหล้าทำไมพระฉันข้าวเย็นจึงปรับแค่ปาจิตตี ปาจิตตีแค่ปลงอาบัติก็หมดแหละ ปาจิตตีแปลว่าสละละทิ้งเลิกพฤติกรรมนั้นก็เป็นผู้บริสุทธิ์เหมือนเดิมมันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงแต่บางคนนี่เอาเป็นเอาตายกับไล่ศึกเหมือนกับเราไปฆ่าคนมานี่ พวกไม่เข้าใจครับ
ผิดสักข้อหนึ่ง
เออผมถึงบอกว่า กินเหล้าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายแค่ว่าเออมันผิดผิดแต่มันไม่ใช่ผิดถึงความเป็นพระเขายังอยู่ครับ ทำกับเขาเหมือนกับเขาไม่เป็นพระ ผิดนะครับวิธีการมันผิด มันก็ฉันข้าวเย็นเอาเรียกมา ผมเจอเนนผมมาแล้วนะปวดวันแรกมันซัดมาม่าวันแรกเลย ซัดแบบไม่ไม่แอบไม่อะไรไงอาจารย์ก็เลยบอกว่าเอาเถอะผมหิวอาจารย์แม่ผมสอนว่า ไม่อยากให้ผมขาดสารอาหาร เออมันพูดมีเหตุผลนี่หว่า อ่าไม่เป็นไรอ่าหิวมาหิวมาก็ผมกินทุกวันนะผมบวชมาแล้วผมทนไม่ไหวไปหิวนะเขาเคยกินไงเป็นเด็กไงเด็กประถมเนี่ยผมอ่านั้นนั้นเรากินก็ได้แต่ว่าเราไปไม่ใช่มานั่งกินแบบนี้นะ ไปนั่งกินตรงไหนที่มัน คนเดียวนะไปแอบแอบไป มันบอกว่า เด็กผมถึงตัวเล็กเพราะผมไม่ได้กินข้าวเย็น เพื่อนผมมีตัวใหญ่ๆอ่ะเตะทั้งฟุตบอลมันดื้อเนี่ยนะผมคนเดียวผมอยู่กับอาจารย์ผมอาจารย์ก็เจ้าวาดเป็นเจ้าคณะผมไปอยู่นครพนมก็อยู่กับเจ้าคณะจังหวัดก็อยู่กับผู้ใหญ่ตลอดนิสัยมันก็เลยเป็นแบบผู้ใหญ่เพราะอยู่กับผู้ใหญ่ตลอด ผมก็เลยตัวเล็ก เพราะตอนเป็นเนรไม่ได้กินข้าวเย็น เข่งมาก พอไม่ได้กินขาดสารอาหารตัวก็เลยเล็กอย่างนี้ เรียนหนักอีกต่างหาก เพื่อนผมมีตัวใหญ่ๆโอ้ เอาทุกอย่างเพื่อนผมน่ะ อยากกินตัวไหนก็กินเตะฟุตบอลก็เตะเนนน่ะ พอเย็นๆมาก็ปิดศาลาปิดประตูหน้าต่างปุ๊บเตะฟุตบอลกันก็เอาจีวรแต่ก็เอาจีวรมามัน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  แล้วมันได้ออกกำลังกายมันก็ตัวใหญ่แข็งแรงครับไอ้เราก็ ผอมก็ลองเกินแข็ง แบบนี้เพราะขาดสารอาหารเพราะวัยเจริญเติบโตแล้วเราไม่ได้กิน นะต้องกินครบสามมื้อแต่ผมไม่ได้ส่งเสริมนะแต่ผมกำลังจะบอกให้ท่านรู้ว่า จะปรับวินัยใครก็ดูหน่อย แบบพระกินเหล้าอย่างเงี้ยเขาติดมาแต่เป็นโยมบางทีมัน มันจะไปต่อไม่ได้มันเคยไงเอาเรียกมาคุย